แดนเซอร์ที่หล่อมาก เวลาที่เจออะไรเซ็งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดีมันมีแค่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ดีสักอย่าง ก็เป็นเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจไม่มีแค่ใจจะทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดีก็ยังเป็นเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ คนเดียวเท่านั้นเลยสามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึ้งที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในได้หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มาช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ ติดใจเหลือเกิน your smile ช่วยเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile โอเคแค่อยากให้รู้มันเสพติดยิ้มเธอมันฝังในความคิดขโมยเธอไปทีละนิดทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้มันทำให้โลกที่วุ่นวายหยุดเลื่อนหยุดไหวเหมือนว่าฉันนั้นฝันไปเก็บยิ้มเธอไว้ในใจ จะมองกี่ทีจะมองกี่ครั้งก็ทำให้ฉันยิ้มตามคงดีที่ยิ้มเอาไว้อย่างนั้นฉันคงไม่เบื่ออยากบอกว่าฉันโชคดีที่มีเธอคอยดูแลหัวใจ คนเดียวเท่านั้นเลยสามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในได้หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มาช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วย รอยยิ้มของเธอช่วยได้ ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile ฟังกันแล้วแค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มาช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ ติดใจเหลือเกิน your smile จึงเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือกับแดนเซอร์อีกหนึ่งรอบด้วยครับ ดีมากจริง เสียงกรี๊ดแต่ละดอก ใช้ได้เลยนะ นะครับ I love your smile นะครับชอบไหมฮะ นะฮะนี่ก็ชอบเหมือนกันนะครับชอบรอยยิ้มของทุกคนนะครับ พี่หัวเราะได้ใจริดมากเลยพี่แบบอยู่ข้างหน้าริดมีแบบกำลังใจในการเล่นมุกมากเลย หัวเราะที่สั่นเป็นโชกเลยพี่ สุดยอดเลย โอ้ย แม่ ขยันแย่งซีนจริงๆเนี่ยขอดื่มน้ำหนึ่งรอบนะฮะมา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดอกไม้ใหญ่ ขอบคุณครับนะฮะอ่ะนะครับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีแบบไข้เลือดออกระบาดด้วยเนาะใช่ไหมฮะก็ดูแลกันด้วยอย่าให้ยุงกงยุงกัดนะครับ ก็อยู่ในบ้านตอนคืนอยู่ในบ้านเดี๋ยวออกไปข้างนอกยุงกัดนะครับ จริงๆมันเป็นหนึ่งในวิธีป้องกันเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นสมัยก่อนนะครับสมัยนี้อาจจะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะครับก็นะครับระวังตัวเองด้วยอย่าให้ป่วยนะครับ อะไรครับ เขานั่ง ตายแล้วลำโพงหักไหมเนี่ย ไม่หักเพราะหนูตัวเล็กไม่หัก นะฮะ <laughs> นางงามทำอะไรก็ไม่ผิดครับนะฮะ เขาบอกไว้อย่างนี้นะฮะก็นะฮะก็ ดูแลสุขภาพกันดีด้วยนะครับอย่าให้ป่วยอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้ไข้นะครับ <laughs> พูดผิดอีกแล้วนะฮะอย่าให้เป็นไข้นะครับเพราะว่าดูจากอาการตัวเองแล้วเนี่ยน่าจะไม่รอดนะฮะอีกประมาณ2วันน่าจะมีไข้ขึ้นแล้วนะครับแต่สู้ตายนะครับมาหาทุกคนในวันนี้นะฮะมีอีกหนึ่งเพลงนะฮะมาฝากทุกคนกันนะครับจริงๆเพลงที่ได้ใช้ร้องก็วนไปเวียนมาอยู่นี่แหละนะฮะก็คิดว่าทุกคนก็คงร้องตามเพลงที่ดิร้องได้หมดแล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนขึ้นมาก็อยากให้ช่วยกันร้องดังๆนะเพลงนี้ก็จะขยับจังหวะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับหวังว่าทุกคนก็จะร้องตามดังๆนะได้ไหมฮะ ได้นะครับวันนี้ของเราอาจจะแบบว่า ปริมาณคนไม่เยอะแต่เสียงต้องดังนะฮะโอเคไหม สู้เว้ย ฮะ นะครับไปสนุกกับเพลงนี้กันให้รักมันโตในใจครับ